สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับหนึ่งนะครับ คือฎีกาที่ สองแปดศูนย์สามทับสองห้าห้าศูนย์ เป็นคดีเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ เอ่อที่ค่อนข้างน่าสลดใจ เราจะมาดูกันว่าศาลท่านพิจารณาข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายยังไงนะครับทำไมถึงตัดสินแบบนั้น
ค่ะ คดีนี้เอ่อหัวใจสำคัญเลยก็คือการวิเคราะห์พฤติการของผู้ขับขี่นะคะ ว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าประมาท โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันเอ่อค่อนข้างซับซ้อนแบบนี้
ครับ งั้นเรามาเริ่มที่ข้อเท็จจริงกันก่อนเลย เหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ก็คือจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาขับรถบรรทุกสิบล้อ
สิบล้อเลย
ใช่ค่ะ บรรทุกทรายมาเต็มคันเลยนะคะ แล้วก็ขับตามหลังรถกระบะมาในเขตชุมชน ซึ่งมันใกล้กับทางแยกด้วย
อืม เขตชุมชนใกล้ทางแยก แล้วตอนนั้นสภาพอากาศเป็นไงครับ
ตอนนั้นฝนตกค่ะ แล้วก็เป็นเวลากลางคืนด้วย
โอ้โห ครบเลยทั้งกลางคืนฝนตกรถหนัก เขตชุมชนใกล้แยก
ใช่ค่ะ คือตามพรบจราจรทางบกเนี่ย สถานการณ์แบบนี้ผู้ขับขี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะรถบรรทุกหนักๆเนี่ย ต้องลดความเร็วลง แล้วก็ทิ้งระยะห่างจากคันหน้าให้มากพอสมควร
ต้องเผื่อระยะเบรกเยอะๆเลยใช่ไหมครับสำหรับรถหนัก
ถูกต้องค่ะ ต้องเผื่อไว้เยอะๆเลย เพื่อให้แน่ใจว่าจะหยุดรถได้ทัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
แต่ในคดีนี้มันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น คือรถกระบะคันหน้าเขาเบรกกระทันหัน
ค่ะ มีรถยนต์อีกคันเลี้ยวออกจากปั๊มน้ำมันเหมือนตัดหน้านะคะ
อ๋อ รถกระบะเลยต้องเบรก
ใช่ค่ะ พอคันหน้าเบรกปุ๊บ จำเลยที่หนึ่งที่ขับสิบล้อตามมาก็เอ่อเบรกไม่ทัน
ครับผม
ก็เลยต้องตัดสินใจหักหลบไปทางขวา
หักหลบเพื่อไม่ให้ชนท้ายรถกระบะ
ใช่ค่ะ แต่ปรากฏว่าการหักหลบเนี่ยมันกลายเป็นการหักข้ามเลนไปเลย
ข้ามไปเลนสวน
ค่ะ ข้ามไปเลนขวาซึ่งเป็นเลนที่รถสวนมา แล้วก็ไปชนประสานงากับรถของผู้ตาย ซึ่งขับในเลนของตัวเองอย่างถูกต้อง
อ้าว กลายเป็นแบบนั้นไป
ค่ะ
การที่เขาต้องหักหลบกระทันหันแบบนี้ศาลมองว่ายังไงครับ มันบอกอะไรได้บ้าง
ความเร็วค่อนข้างสูงในสถานการณ์แบบนั้น และ สอง คือไม่ได้เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้ปลอดภัยเพียงพอสำหรับรถบรรทุกหนักในสภาพถนนเปียกเวลากลางคืน
คือถ้าเว้นระยะพอหรือขับช้ากว่านี้ ก็อาจจะแค่เบรก หรือหักหลบได้โดยไม่ต้องข้ามเลน
ใช่ค่ะ อาจจะเบรกทัน หรือควบคุมรถให้อยู่ในเลนตัวเองได้ การที่ควบคุมไม่ได้จนข้ามไปชนคันอื่นเนี่ยศาลก็เลยถือว่าเป็นการขับรถโดยปราศจากความระมัดระวัง หรือก็คือประมาท
ครับ เข้าใจละ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหนึ่ง แล้วก็ผิดพรบจราจรมาตรา สี่สิบสามวงเล็บ สี่ ด้วย ที่ว่าขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
อือหือ
การชนที่เกิดขึ้นจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ย ก็เลยเป็นผลโดยตรงมาจากความประมาทของจำเลยที่หนึ่งนี้เองค่ะ
ชัดเจนครับ แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งคือ มีรถบรรทุกอีกคันขับตามจำเลยที่หนึ่งมา แล้วก็เบรกไม่ทันเหมือนกัน ชนท้ายรถจำเลยที่หนึ่งซ้ำก็ไปอีก อันนี้มีผลอะไรไหมครับ
อ๋อ ประเด็นรถคันหลังชนท้ายจำเลยที่สองศาลก็พิจารณาค่ะ แต่ศาลเห็นว่าการชนซ้ำที่เกิดขึ้นทีหลังเนี่ย มันไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่ว่าความประมาทของจำเลยที่หนึ่งต่างหากที่เป็นเหตุโดยตรง ให้ผู้ตายถึงแก่ความตายไปตั้งแต่แรกแล้ว
หมายถึงว่าการกระทำของจำเลยที่หนึ่งที่หักข้ามเลนไปชน มันจบไปแล้วในตัวมันเอง
ประมาณนั้นค่ะ คือเหตุแห่งการตายของผู้ตายมันเกิดจากการชนประสานงาครั้งแรก ซึ่งเกิดจากความประมาทของจำเลยที่หนึ่งการที่จำเลยที่สองมาชนท้ายทีหลัง ไม่ได้ทำให้ความรับผิดของจำเลยที่หนึ่งในส่วนที่ทำให้ผู้ตายเสียชีวิตเนี่ยมันหมดไป
อ๋อ เข้าใจครับ คือเหตุและผลมันยังเชื่อมโยงกับการกระทำของจำเลยที่หนึ่งเป็นหลัก
ถูกต้องค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมว่าน่าสนใจ คือมีการตรวจพบแอลกอฮอล์ในเลือดของผู้ตายด้วย
ค่ะ ตรวจพบ ศูนย์จุดสองสามเก้า กรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าสูงนะคะ เกินกฎหมายกำหนด
ใช่ครับ แล้วตรงนี้ศาลเอามาพิจารณาลดหย่อน หรือมองว่าผู้ตายมีส่วนประมาทด้วยไหมครับ
ศาลพิจารณาค่ะ แต่ว่าศาลวินิจฉัยว่า ถึงแม้ผู้ตายจะมีแอลกอฮอล์ในเลือดก็ตาม แต่ในสถานการณ์ตอนนั้นที่จำเลยที่หนึ่งหักรถสิบล้อข้ามเลนเข้ามาแบบกระทันหัน ในระยะกระชั้นชิดมาก คือมันเป็นเหตุที่ผู้ตายซึ่งขับมาดีๆในเลนตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะหลบหลีกได้ทันอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาก็หลบไม่พ้น
ใช่ค่ะ
ศาลมองแบบนั้น
คือมันสุดวิสัยจริงๆที่จะหลบทัน ดังนั้นศาลก็เลยเห็นว่าผู้ตายไม่ได้มีส่วนประมาทที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
อ๋อ ความประมาทก็ยังอยู่ที่จำเลยที่หนึ่งคนเดียวเต็ม
ค่ะ ความประมาทของจำเลยที่หนึ่งยังคงเป็นสาเหตุโดยตรงและแต่เพียงผู้เดียวที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนี้ แล้วด้วยเหตุนี้ศาลก็เลยไม่รอการลงโทษจำเลยที่หนึ่งด้วยค่ะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่เกิดจากความประมาท
ๆ ครับผม ชัดเจนมากเลยครับ
สรุปแล้วนะสรุปคำพิพากษาฎีกาฉบับนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าศาลจะดูองค์ประกอบแวดล้อมทั้งหมดอย่างละเอียดจริงๆ ทั้งสภาพถนน สภาพอากาศ ประเภทรถ น้ำหนักบรรทุก ความเร็ว ระยะห่าง เพื่อจะตัดสินว่าคนขับเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังตามวิสัยและพฤติการที่คนทั่วไปในสถานการณ์แบบนั้นควรจะต้องมีแล้วหรือยัง
ครับ คือดูหมดเลย
ใช่ค่ะ แม้จะมีปัจจัยอื่นเข้ามาอย่างเรื่องรถคันหลังชน หรือเรื่องแอลกอฮอล์ของผู้ตายศาลก็จะให้น้ำหนักกับความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างเหตุกับผลเป็นสำคัญที่สุดว่าการกระทำประมาทนั้นนำไปสู่ความเสียหายโดยตรงหรือไม่
อืม เป็นกรณีศึกษาที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า แค่เสี้ยววินาทีของการตัดสินใจบนถนน โดยเฉพาะเวลาขับรถใหญ่ ๆ เนี่ย มันส่งผลกระทบรุนแรงได้มากจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วคำว่าความระมัดระวังที่เพียงพอในสายตาของกฎหมายเนี่ย มันมีความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์จริง ๆ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องประมวลตามหน้างานณตอนนั้นเลยว่าเราได้ทำดีที่สุดตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นแล้วหรือยัง